สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิมิตพิศวง พบกับดิฉันอาจารย์ฟาง เรื่องราวที่จะนำเสนอท่านผู้ฟังในวันนี้ เป็นเรื่องราวการกลับชาติมาเกิดของมิตรชัยบัญชา พระเอกหนังไทยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอดีตจนถึงปัจจุบัน ยังไม่มีใครเทียบเคียงมิตรชัยบัญชาได้เลย เขาเป็นพระเอกหนังไทยคนเดียวที่ได้รับความนิยมชมชื่นจากผู้ชมทั่วประเทศอย่างสูงสุด ภาพยนตร์ทุกเรื่องที่มีมิตรชัยบัญชาแสดงนำ แทบจะกล่าวได้ว่าค้ำประกันเรื่องขาดทุนได้ มิตรชัยบัญชาเสียชีวิตด้วยวัยอันไม่สมควร ขณะเข้าฉากในภาพยนตร์เรื่องอินทรีทอง ซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่เขาลงทุนสร้างและกำกับเอง ฉากนั้นมีบทมิตรซึ่งแสดงเป็นอินทรีทอง โหนบันไดเชือกที่ห้อยลงมาจากเฮลิคอปเตอร์ ความจริงฉากนี้ควรจะใช้สแตนด์อินหรือผู้แสดงแทนเข้าฉาก แต่มิตรกลับแสดงเองโดยไม่ใช้อุปกรณ์ช่วยในความปลอดภัย เมื่อเฮลิคอปเตอร์ลอยสูงขึ้น มือของมิตรซึ่งกำลังโหนบนบันไดเชือกอยู่นั้น ได้หลุดจากขั้นบันไดที่จับ ร่วงหล่นลงมากระแทกพื้นถึงแก่ความตายทันที นั่นคือบทบาทสุดท้ายของมิตรชัยบัญชา และเป็นการสูญเสียพระเอกหนังไทยผู้ยิ่งใหญ่ไปตลอดกาล หลังจากมิตรชัยบัญชาเสียชีวิตไปได้ประมาณสองปี ก็มีข่าวว่ามิตรชัยบัญชามาเกิดใหม่ที่จังหวัดราชบุรี ดอกเตอร์คลุ้มวัชโรบล และศาสตราจารย์ดอกเตอร์เอียนสตีเวนสัน จึงติดตามไปพิสูจน์ข้อเท็จจริงที่บ้านของเด็กชาย ซึ่งอ้างว่าเป็นพระเอกมิตรชัยบัญชามาเกิดใหม่ โดยมีรายละเอียดดังนี้ เด็กชายสมชายหอมจันทร์ เป็นบุตรชายคนโตของนายเผือนหอมจันทร์กับภรรยาไม่ได้บอกชื่อเอาไว้ เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสาม ที่ตำบลหนองบัว อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี ต่อมาในเผือนได้พาครอบครัวย้ายมาอยู่ที่ไร่รัชดารม ตำบลเจ็ดเสมียน ติดกับถนนสายเก่าไปจังหวัดราชบุรี ก่อนภรรยาในเผือนจะตั้งครรภ์ เคยฝันว่ามิตรชัยบัญชาได้มาขออยู่ด้วย ระหว่างตั้งครรภ์ก็เป็นปกติดีทุกอย่างจนกระทั่งคลอด เมื่อคลอดออกมาแล้ว เด็กมีความผิดปกติเป็นที่น่าสังเกตคือ มีเลือดออกจากปากจมูกนานประมาณเจ็ดวัน ต้องบ่นกับหลวงปู่ทวด หลังจากบ่นได้สองวัน เลือดถึงได้หยุด ศีรษะด้านขวามีรอยบุบนิดหน่อย มีไฝใต้ขอบตาซ้าย ที่ใบหูซ้าย ใต้คางซ้าย และที่ใกล้กับก้นกบซ้าย ที่สะโพกขวา มีปาน ตำแหน่งไฝใกล้เคียงกับที่มิตรชัยบัญชามี อายุหนึ่งขวบเรียกพ่อว่าเผือนเฉยๆ เรียกแม่ว่าแม่ อายุหนึ่งขวบกับ ห้าถึงหก เดือน ไม่ยอมให้เรียกชื่อตัวเองว่าสมชาย บอกว่าเขาชื่อเชษและเริ่มพูดถึงอดีตชาติให้ฟังหลายเรื่อง เช่นบอกว่ามีพ่อชื่อชม บ้านอยู่ที่ตำบลท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี ให้ในเผือนพาไปหา บอกว่าเป็นทหารอากาศตกเครื่องบิน ตายเพราะหัวไปฟาดถูกจอมปลวกที่ตกลงมาเพราะบันไดเชือกพันมือเจ็บจนทนไม่ไหว ขณะที่เล่าเรื่องนี้ เด็กปีนขึ้นไปบนขอบหน้าต่าง จะแสดงท่าโดดลงมา พ่อต้องรีบเข้าไปอุ้มไว้ เด็กเล่าว่าหลังจากตายแล้วได้ขึ้นมากับรถบรรทุกสิบล้อ เห็นรถจิ๊บในเผือนที่บ้านหนองบัว อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี ก็เลยโดดลงจากรถบรรทุกสิบล้อ ขึ้นรถจิ๊บในเผือน จากนั้นก็จำอะไรไม่ได้ถามว่าเคยมีเมียไหม ตอบว่ามี ชื่อจารวรรณ ชื่อสศิธร ถามว่ามีเมียอีกไหม ตอบว่ากิ่งดาวไม่ใช่เมีย เป็นแฟน เด็กบอกว่ารู้จักกับเพชรรา เพราะเคยแสดงหนังด้วยกันเรื่องมนต์รักลูกทุ่งกับอินทรีทอง เรื่องเกี่ยวกับภาพยนตร์นี้ ในเผือนยืนยันว่าไม่เคยพาไปดูหนังเลย มีพระรูปหนึ่งอยู่ที่โพธารามมาหาที่บ้านนำเหรียญมีรูปมิตรกับนกอินทรีทองมาให้ เด็กชายสมชายรับไว้ เอามาดูและพูดว่ามีรูปฉันกับนก อาหารโปรดของเด็กก็คือแกงส้ม ชอบกินมาก น้ำพริกปลาทู ขนมหวาน ชอบทองหยิบทองหยอด และขนมที่ทำจากไข่ มิตรชัยบัญชาชอบกิน เด็กชอบเล่นยิงปืนอย่างมาก ด็อกเตอร์ครุม ด็อกเตอร์เอียนสตีเวนสัน สังเกตดูในเผือน ภรรยาและน้องสาวของเด็กชายสมชายมีผิวคล้ำ แต่เด็กชายสมชายมีผิวขาว หน้าตาดี ผิดพ่อแม่และน้อง ขณะสัมภาษณ์เด็กยังพูดไม่ชัดนัก นี่คือข้อมูลจากเด็กชายสมชายหอมจันทร์ ผู้ซึ่งอ้างว่าอดีตชาติของเขา คือมิตรชัยบัญชาสำหรับข้อมูลที่เด็กเล่าออกมานั้น เป็นการยากที่จะมีใครเสี่ยมสอนให้จดจำได้ เนื่องจากเป็นเด็กอายุน้อยมาก เพียงสองขวบกว่าๆ ย่อมไม่สามารถจดจำ และพูดโกหกซ้ำแล้วซ้ำอีกได้ตลอดเวลา การเวียนว่ายตายเกิดของมนุษย์ เมื่อตายไปแล้วจากชีวิตหนึ่ง ซึ่งมีภาวะฐานะหนึ่ง ไปเกิดใหม่อีกหนึ่งวาระหนึ่ง ฐานะหนึ่งในพระพุทธศาสนากล่าวไว้ว่า จิตวิญญาณเสมือนผู้อยู่อาศัย ร่างกายเปรียบได้ดังบ้านเรือนที่อยู่อาศัย เมื่อบ้านเรือนทรุดโทรมจนถึงที่สุด กระทั่งมิอาจตั้งอยู่ดำรงอยู่ต่อไปได้ จิตวิญญาณก็จำเป็นต้องย้ายที่อยู่ใหม่ เกิดใหม่ในร่างใหม่ การไปอยู่ในบ้านหลังใหม่ จะเป็นบ้านเรือนที่สวยงาม หรือขี้ริ้วขี้เร และตั้งอยู่ในสถานที่ดีหรือไม่ดี ฐานะครอบครัว ชาติตระกูล มีสภาพแวดล้อมเช่นไร เช่นพื้นที่แห้ง หรือพื้นที่ที่เจริญ ย่อมแล้วแต่กรรมดีกรรมเลวของคนผู้นั้นจะส่งผล การตายแล้วเกิดเป็นเรื่องแปลก มหัศจรรย์สำหรับคนทั่วไป แต่การตายแล้วเกิดและระลึกชาติได้นั้น ยังไม่สำคัญเท่ากับการประกอบกรรมดี กรรมชั่วในชาติปัจจุบัน เพราะด้วยผลแห่งกรรมเท่านั้น ที่จะเป็นตัวนำไปเกิดในภาวะที่ดีหรือเลวต่อไป เรื่องกรรมและกฏแห่งกรรม จึงเป็นเรื่องที่สำคัญยิ่งกว่าอื่นใด หากท่านผู้ฟังชอบฟังเรื่องราวของคนระลึกชาติ เรื่องราวของคนที่ตายแล้วฟื้น อย่าลืมกดติดตามช่องนิมิตพิศวงเอาไว้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ดิฉันขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ